มาณวกฉันท์แปด จากเรื่อง สามัคคีเภทคำฉันท์ ทำนองเสนาะดังนี้ค่ะ ล่วงลุประมาณการอนุกรม หนึ่งนะนิยมท่านทวิชง เมื่อจะประสิทธิ์วิทยยง เชิญวระองค์เอกกุมาร เธอจรตามพราหมณไป โดยเฉพาะในห้องระหุฐาน จึงพฤติถามความพิสดารขอทะประทานโทสะและไข ยาติและลู ครูจะเฉลย ท่านสิเสวย พัดกะอะไร ในที่ณนี้ดีหรือไฉนพอหฤทัยยิ่งละกระมัง ราอัฐก็เล่าเขาณประโยค ถามบริโภคแล้วขณะหลัง วาทะประเทือง เรื่องก็ประทัง อาคะมะยัง สิขสภา เสร็จอนุศาสตร์ราชอุรส ลินชวิหมด ต่างทะก็มา ถามนะมะยะอัน ท่านวุฒิอา จาริยปรา ระพะกระไร เธอก็แถลง แจ้งระบุมวล ความเฉพาะล้วน จริงหฤทัย ต่างก็มิเชื่อเมื่อตริไฉน จึงพะละในเหตุบ่มีสม คุณมณเคืองเรื่องนฤสาร เช่นกะกุมารก่อนะก็ระ เลิกสละแย แตกขณกล เกี่ยวบ่นิยม คบดุจจะเดิม